โอเค สวัสดีครับ ก็มาคำสั่งต่อไปนะก็คือคำสั่ง flip นะครับ flip เนี่ย F L I P เนาะก็คือคำสั่ง mirror เนี่ยนะครับกลับด้าน เนาะ ในตัวโปรแกรม standard พื้นฐานเขาจะไม่ได้ตั้ง shortcut เอาไว้เนาะ วิธีตั้งก็พี่นพก็เคยแนะนำไปเนาะคีย์ลัดพี่นพก็ตั้งเป็น N นะครับ flip นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ตั้งคีย์ลัดก็ มาที่ตัววัตถุก็ได้ครับ เลือกวัตถุนะครับ คลิก flip นะครับเขาก็จะมีแกนให้เราเลือกเนาะ มีแกน x แกน y แกน z นะครับ วิธีก็คือพอเราเลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คลิกนะครับ โดยที่ คลิกกลับด้านนะครับ ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เขาก็จะกลับด้านมาอันนี้พี่นพเลือกที่แกน x เนาะ เห็นไหมครับว่าสีน้ำเงินนี้นะครับสีน้ำเงินด้านหนึ่งของพี่นพก็จะเป็นสีเขียวเนาะ แกน x คลิกเลือก ปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะกลับแกนสีเขียวมากับสีเขียวมาอันนี้เราคลิกเลือกที่แกน x เนาะ พี่นพเลือกแกน y นะครับตัวนี้เป็นสีเหลืองเนาะคลิกเลือกที่แกน y ครับนี่ เขาก็จะกลับ สีเหลืองอยู่ฝั่งนี้สีเหลืองอยู่ฝั่งนี้นะครับ พี่นพเลือกคลิกเลือกที่แกน z ปุ๊บเขาก็จะกลับขึ้นมาผมไม่ได้ใส่สี เราใส่เป็นสี นี้แล้วกัน เอาเป็นสี ม่วง จะได้เห็นชัดเนาะ My Flip นะครับ คำสั่ง Flip นะครับ เลือกวัตถุนะครับไปที่ Flip นะครับ พี่นพกับแกนสีน้ำเงินนะครับเห็นไหมครับ คลิกตรงแกนสีน้ำเงินนะครับ แบบสีน้ำเงิน ข้างล่างมันเป็นสีขาวเนาะก็จะเด้งสีขาวขึ้นมานะกลับด้าน หรือเดี๋ยวพี่นพทำเส้น นี้ไป จะได้เห็นชัดเจนนะครับ สีเหลืองง่าย เนาะ กด N กด Flip นะครับ Flip ปุ๊บเขาก็จะไปทางด้านนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม จะมีแกนอยู่3แกนเหมือนเดิมครับ แล้วก็อีกอันนึง ตัวนึงก็คือสมมติว่า พี่นพมีวัตถุมีเส้นอ้างอิงอยู่ตรงด้านนี้ แต่ต้องการจะกลับด้านเหมือนเราสร้างห้องน้ำสร้างอะไรเงี้ย เนาะเลือก flip นะครับ flip นะครับที่ต้องการพี่นพต้องการ flip มาทางแกน x โดยที่ใช้ตัวนี้เป็นจุด center อ้างอิงแล้วก็ ปุ๊บ มาที่ end point ตัวนี้เขาก็จะกลับด้านมาแบบนี้ ครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการจะ flip แบบ copy นะครับ เลือกวัตถุนะครับ แล้วก็กด flip นะครับ ก็กด Ctrl หนึ่งครั้งเราจะมีเครื่องหมายบวกมา เหมือน copy เลย มาอีกเราก็จะเพิ่ม นะครับ ปุ๊บกด flip flip ปุ๊บกด Ctrl หนึ่งครั้ง เราเอาไปทางแกน x ปุ๊บเห็นไหมเราก็จะเพิ่มมา เดี๋ยวพี่นก flip มาด้านนี้อีก กด N เนี่ยกด flip นะครับพูดผิด flip นะครับไปทางแกนสีน้ำเงิน Ctrl หนึ่งครั้งปุ๊บแล้วก็ลาก ไปที่จุดอ้างอิงสมมุติพี่นกอ้างอิงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะ flip นะครับโดยที่แบ่ง center คำสั่ง flip ง่ายๆครับผม